วันนี้มากินอะไรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
อยู่ที่ไหน
อยู่โรงแรม
โรงแรมเหรอ
ไปอยู่กับไปกินห้อง
อยู่ตรงไหน
อยู่รีสอร์ทหรือเปล่า แล้วมีว่ายน้ำเลย พอดีลืมถ่ายคลิปรีวิวห้องนะคะ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะไปรีวิวอะไร
ห้องของตัวเองแล้วก็สระว่ายน้ำค่ะ
โอเค
วันพรุ่งนี้
โอเค ตอนนี้กุมภาจะไปหัดว่ายน้ำก่อนนะคะ มาลองดูกันนะคะ ว่ากุมภาจะว่ายน้ำเป็นไหม โอเคไหม ว่ายน้ำท่าอะไร ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่
เอาโอเค เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะคะ บ๊ายบาย
กินข้าวก่อนนะคะ